ค่ะ
ก็จะเป็นตำรับตรีกฏุกนะคะตำรับตรีกฏุกเนี้ยนะคะก็จะเป็นความหมายของมันก็คือเป็นการรวมตัวยาที่มีรสเผ็ดร้อน3อย่างนะคะก็จะมีเรื่องของพริกไทยนะคะเป็นเมล็ดพริกไทยใช้ขิงนะคะแล้วก็เป็นดอกดีปลีนะคะอันขวาล่างสุดเนาะก็จะเป็นดอกดีปลีอันนี้สรรพคุณของมันก็คือแก้โรคในฤดูฝนนะคะฤดูฝน นึกถึงฤดูฝนนะคะส่วนมากร่างกายเราไม่ร่างกายสิสภาพอากาศเราเป็นยังไงบ้างคะจากฤดูร้อนมาเปลี่ยนมาเป็นฤดูฝน อากาศเป็นไงบ้าง
ก็จะมี มันก็จะเย็นขึ้น
เย็นขึ้นใช่ไหมอุณหภูมิก็จะลดลงนะคะแล้วก็จะมีความชื้นค่อยๆเข้ามานะคะมีฝนตกมีความชื้นส่วนมากจะมีอาการอะไรกันคะถึงในช่วงหน้าฝน
ค่ะ อา หน้าฝนก็เป็นหวัด
เป็นหวัด เป็นภูมิแพ้ไหมคะบังเบิ้ล ช่วงนี้
บับเบิ้ลไม่ค่อยเป็นอาจจะมีน้ำมูกอะไรอย่างงี้
นะคะบางคนจะมีไวมากต่อเรื่องของคนที่เป็นภูมิแพ้อากาศเนาะเพราะว่าได้กลิ่นฝนปุ๊บก็จะมีอาการแบบฟึดฟัดฟึดฟัดเป็นน้ำมูกใสๆแต่อันนั้นคือไม่ใช่อาการหวัดนะคะแต่เป็นการแพ้อากาศนะคะก็
อืม ค่ะ อืม
เรื่องของสมุนไพรนะคะที่เป็นตรีกฏุกเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายเรานะคะสมุนไพรพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรสเผ็ดร้อนก็จะเป็นการแบบเหมือนรสยาเริ่มที่จะร้อนขึ้นมาหน่อยนะคะก็เป็นรสถ้าพูดง่ายๆคือเป็นรสอุ่นๆแล้วกันนะคะรสชาติมันจะอุ่นๆไม่ได้เผ็ดมากนะคะถ้าดูสรรพคุณแต่ละตัวเนาะบางคนน่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วค่ะก็จะเด่นไปทางในเรื่องของกระจายลมขับลมนะคะก็อันนี้ก็จะช่วยให้ลมในร่างกายเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
วิ่งไปได้ดีนะคะเลือดลมหมุนเวียนดีขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของ
อืม
ระบบย่อยอาหารนะคะเพราะว่าพอเข้ามาหน้าฝนเนี่ยระบบย่อยอาหารบางทีอาจจะมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะจากการเปลี่ยนฤดูมานะคะช่วงฤดูร้อนก็แบบว่าย่อยดีมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาหน้าฝนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าท้องอืดได้ง่ายกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้าร้อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงถามว่ากินยังไงคะก็อาจจะใส่ในพวกอาหารก็ได้ค่ะเอาเป็นส่วนประกอบในอาหารแล้วก็ มารับประทานเป็นอาหารก็ได้หรือว่าถ้าจะต้มก็กินได้เหมือนกันค่ะต้มสมุนไพร3ตัวนี้นะคะ แต่ก็อย่าง
พี่